ยังเป็นเห็ดก่ออยู่ครับช่วง นี่ครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่า เห็ดก่อครับ ดอกแรกแหกหมาน มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่หมายเก่าหมายเดิม เขาบังเหย ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ มื้อนี้เฮามาพ้อกันกะเช้าวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ เห็ดหน้ามุ่ยครับ หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ขาผุล่ะครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ มาเบิ่งสองดอกน้อยๆ ที่เขาปลูกไว้นะครับ เบิ่ง บานเสยครับ ขนาดดอกน้อยๆ เด้นะ อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างกันแหละครับ ระโงกแดงตูมหนึ่งน้อยๆครับเบิ่ง เห็ดผึ้งเทียนครับ นี่ครับ ที่มีพี่น้องเขาสอบถามเข้ามาหลายๆครับนี่ที่เป็นเหยื่อนะ กินได้นะครับ นี่เห็ดผึ้งเทียนใหญ่ครับเนี่ย เห็ดตะไคร้ครับ มาเบิ่งที่เขาปกไว้เมื่อวานนะครับ 3 ดอกด้วยนะ ใหญ่แล้วครับ ดอกนี้บ่ทันใหญ่บ่เอาเนาะ ปกไว้อีกคือเก่าครับ พี่ได้เพิ่มอีกดอกหนึ่ง เห็ดนาเลครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระกลับมาพบพ้อกันยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาขึ้นโคกเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิหมายเก้าหมายเดิมแล้วครับมื้อนี้เฮามากับตรงกับเช้าวันที่ 22 กันยายนพ.ศ. 2568 ครับเบิ่งผลงานรอบเช้า มื้อนี้ความหมานของเฮาก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เห็ดก่อก็ได้บ่หลายครับเฮาก็เก็บเห็ดรวมมานำเนาะเห็ดหน้าขาวแหน่เห็ดหน้าแลแหน่เห็ดผึ้งนกยุงแหน่นิดๆหน่อยๆล่ะครับ จังใดก็ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ไปครับลุ้นนำกันเลย มาลุ้นเห็ดรอบเช้าของเฮาเลยครับ ยังเป็นเห็ดก่ออยู่ครับช่วง ดอกนี้น้อยพูดครับ เอา ว่าสิปกมือไปถือซ้ำ ถ้ามือเฮาถือแล้วมันบ่ใหญ่ครับเฮาจำเป็นต้องเอาเนาะ ไปครับ สิพาเลาะเบิ่งหั้นอีก เลาะไปหั้น ฮ่มไปหั้น มาเบิ่งนี่ดอกหนึ่งที่เขาปลูกไว้เมื่อวานนี่ครับ น้อยๆ เอาได้แล้ว เมื่อวานเขาปลูกไว้น้อยกว่านี้ครับเนี่ย สูงคือเหรอครับ นี่ ไม้ขาที่เขาเอาเมื่อวานเนี่ยครับ เกิดมาอีกคือเก่า ดอกน้อยๆ ที่เขาจ่งไว้เมื่อวานนี่บ่ใหญ่ครับ ถืกมือเขาแล้ว ต้องเอาครับเนี่ย ถืกมือแล้วบ่ใหญ่ เอาไว้ก็มีแต่สิเน่า มื่น นี่ครับเห็ดน้ำหมากขาแดงบ่เนี่ย เขาจะมาให้เบิ่งใส่กันเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ละ นี่ครับ ความแตกต่างสีสันก็ต่างกันอยู่เด้อครับ ขาก็ต่างกันเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งท้องมันคนละอย่างกันครับ อันนี้มันสิดอกหนาดอกใหญ่ครับเนี่ย เห็ดไอ้นี่เนาะ เห็ดก่อเฮาเนี่ย นะ อันนี้ดอกน้อยๆ บางๆ ดอกมันก็เนี่ยครับ ที่เป็นขอบขาวๆ ครับ สังเกตเบิ่งนะครับ อันนี้จะบ่มีรสหวานนะครับ ถ้าขาแดงๆ จะออกหืนๆ จักหน่อยครับ แต่ถ้าเป็นขาแบบขาวๆ ก็เอาได้อยู่ครับ นี่เห็ดน้ำหมากเนาะครับเนาะ ครับ ไปเก็บเห็ดก่อต่อ ฮ่มเดียวถือว่าหมานเลยครับ มาฮ่มนี่เนาะนะครับ แดงจึ่งขึ่งแล้วครับ กะต่าเฮา ดอกบานครับ โอ้ เอาบ่ได้ดอกครับ เอาไว้เป็นเชื้อซะเนาะครับ ดอกน้อยเฮาสิบ่เอาครับนะ เฮาสิปล่อยไว้จั่งซี้เลย มื้ออื่นจั่งสิมาลุ้นนำกันเนาะ ว่าสิเหลือบ่ นี่ครับ ครับ ดอกน้อยเฮาก็สิปล่อยไว้อีก บ่เอาครับ บานหนึ่งครับ เห็ดก่อดงครับ ก่อดง ก่อคัง ก่อเลือด อันเดียวกันครับ โอ้ อันนี้เน่า เห็ดอันนี้มื่นครับ เป็นเมือก เมือก เห็ดก่อดง คนก็เอิ้นเห็ดก่อคัง มื่นเห็ดอันนี้ น้อยหลายก็สิเอาอยู่บ่ล่ะ เอาดอกครับมา อื่นจั่งมาว่ากัน หมดแล้วครับ เห็ดก่อคัง ไปครับ รุ่นต่อไปว่าเฮาสิได้เห็ดหยังต่อไปนี่ เห็ดระโงกแดงครับ อันนี้เอาไว้ซะเนาะ เป็นเชื้อซะ นี่ครับ เอาตุ่ม มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับคือผลงานเนาะ ผลงานมื้อนี้ช่วงแรกๆ เฮาก็ไล่ก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แหละครับ เก็บมาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ ถึงตูมแน่ถึงบานแน่ล่ะครับ ดอกตูมก็งามๆ อยู่ครับเนี่ย เห็ดก่อแดงใหญ่เนาะครับเนาะ เห็ดชนิดนี้แกงนี่ออกรสชาติหวานๆ เด้อครับนี่ น้ำเขาจะเป็นสีออกคือน้ำเย็นตาโฟสีชมพู แกงหวานจ้วยๆ ล่ะครับเนี่ย แกงแซ่บครับ เป็นเห็ดที่นิยมกินอีกชนิดหนึ่งเนาะ เห็ดก่อแดงใหญ่เด้อครับ บ่แม่นเห็ดน้ำหมากครับเนี่ย หรือว่าถ้าภาคเหนือ หรือว่าทางภาษาอื่นเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ดก่อแดงหลวงแหล้วเนาะครับเนาะ ถ้าภาษาบ้านลูกจ้างอิสระ หรือว่าคนอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดก่อแดงใหญ่ล่ะครับ นี่แหละครับ <laughs> ส่วนเห็ดอันอื่นนั่นมื้อนี้แทบจะบ่มีเลยครับ เป็นเห็ดผึ้งนกยูง เป็นเห็ดระโงก เป็นเห็ดผึ้งแนวอื่นก็หายากครับ มื้อนี้อยากยุบๆ แล้วเนาะ ก็มีเหลือแต่เห็ดก่อนี่แหละครับ แล้วเฮาก็มาได้เห็ดก่อดง หรือว่าก่อคัง หรือว่าก่อเลือดล่ะครับเนี่ย นะครับ ดอกเขาจะคนละอย่างกันอยู่เด้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาเปรียบเทียบให้เบิ่งคักๆ ครับ นะครับ อันนี้ก่อแดงใหญ่ อันนี้ก่อเลือด ก่อดงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเนี่ย มันจะต่างกันอยู่ครับ ถ้าเฮาเบิ่งคนละเทื่อ อันนี้จะดอกน้อยกว่าครับ อันนี้จะดอกใหญ่กว่า สีก็แตกต่างกันครับ แต่รสชาตินี่ใกล้เคียงกันครับ แกงก็หวานกินดีคือกันครับเนี่ย รสชาติใกล้เคียงกัน สมกับเป็นเห็ดก่อดงเนาะครับ อันนี้เห็ดก่อแดงใหญ่เนาะครับ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่น้อง ก็คงจะเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แทบจะทั้งหมดแล้วเนาะครับเนาะ ส่วนเห็ดอันอื่นนั่นแทบจะบ่มีเลยครับ มื้อนี้บ่ได้เลยครับ อยากจะยุบๆ แน่แล้วล่ะ ก็เหลือแต่เห็ดก่อแดงใหญ่พอได้เก็บได้เล็มเนาะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ